รักเรียบเรียบแมทเฟมหวานฉ่ำริมทะเลช็อตนี้สะดุดตาจนแฟนคลับแห่ถาม แมทภีรนีย์เกี่ยวก้อยสามีสุดที่รักเฟมภีมเดททริปทะเลหวานฉ่ำแฟนคลับอยากเห็น baby ไวๆแล้ว นางเอกสาวแมทภีรนีย์หลังเข้าพิธีวิวาห์หวานกับนักธุรกิจหนุ่มสุดหล่อเฟมภีมเดชไปเมื่อกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาถึงวันนี้ผ่านมาสองเดือนแล้วกับใช้ชีวิตคู่สามีภรรยาของแมทเฟมต้องบอกว่ามีความหวานที่ลงตัวมากไม่มากไม่น้อยในทุกๆโมเมนต์เห็นแล้วยิ้มตามไปด้วยเลย ก่อนหน้านี้ได้เห็นทริปมินิฮันนีมูนของแมทเฟมกับการเหินฟ้าไปเช็คอินญี่ปุ่น ซึ่งแมทได้มีการทำคอนเทนต์ไปด้วยโดยมีสามีสุดหล่อคอยช่วยดูแลเรื่องต่างๆ และเก็บภาพเบื้องหลังมาฝากแฟนคลับต้องบอกว่าเป็นที่เรียบง่ายของทั้งคู่จริงๆ ล่าสุดแมทเฟมเกี่ยวก้อยไปเติมความหวานท่ามกลางบรรยากาศริมทะเลมีภาพคู่จากอินสตาแกรมของเฟมฝากแฟนคลับอีกแล้ว และภาพหวานๆนี้เองทำสะดุดตาจนแฟนๆทักว่าหน้าเหมือนกันมากท่ามบรรยากาศโรแมนติกความสวยงามของท้องทะเลหลายคนเชียร์หนักมากอยากเห็น baby ของแมทเฟมเร็วๆแล้วเลย